เรือหรืออาจารย์ยักษ์นะครับผม ขอเรียนเชิญเลยครับอาจารย์ยักษ์ครับผม เชิญเลยครับอาจารย์ เชิญเลย ครับผมสวัสดีครับอาจารย์ยักษ์ครับ เห็นว่า อ่า ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล รอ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  รอรอครับผมเห็นได้ว่าอาจารย์เนี่ยเชี่ยวชาญในเรื่องของโหราศาสตร์ครับเดี๋ยวเรียนเชิญอาจารย์นั่งครับผม
ครับผม ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับก็วันนี้เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับที่ว่า
ครับผม
ได้จัดการ ได้มีการดูดวงชะตาให้กับ ผู้ที่มีความสนใจเรื่องของหลักโหราศาสตร์นะครับแล้วก็จะพูดถึงว่าประเทศไทยเราทำไมถึงเหตุการณ์ถึงเกิดน้ำท่วม
ครับผม
แล้วทำไมเกิดอุทกภัยแล้วต่อไปเมืองไทยจะไปในทิศทางใดเราจะใช้หลักของโหราศาสตร์พยากรณ์ให้ดูว่ามันเป็นอย่างไรจึงเกิดเหตุการณ์อย่างนั้น
ครับผม
นะ
เอ่อพูดถึงเรื่องของบ้านเมืองเราก่อนอาจารย์สำหรับภัยพิบัติที่มันเกิดขึ้นเนี่ยอาจารย์มันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรครับ
นะครับขั้นแรกก็จะดูว่าลักษณะของการพยากรณ์ดวงชะตานั้น ดวงของประเทศไทยเราลัคนาอยู่ราศีเมษนะครับราศีเมษนี้เป็นราศีธาตุไฟนะครับแล้วก็เรือนพันธุหรือว่าบ้านเมืองของเรานั้นเป็นราศีกรกฎหมายถึงว่าเป็นธาตุน้ำนะครับเพราะฉะนั้นเห็นว่าบ้านของเราดาวจันทร์เป็นเจ้าเรือนดาวจันทร์นี่เป็นเกษตรเพราะฉะนั้นบ้านเรานี้จึงล้อมรอบไปด้วยน้ำนะครับเพราะฉะนั้น ตำแหน่งของน้ำที่บ้านเราอยู่อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าดวงของกรุงเทพมหานครเรานะครับตอนนี้อายุได้สองร้อยยี่สิบแปดปีนะครับโดยที่ว่า
ครับผม
ตามทักษาแล้วเมืองดวงของเราเกิดวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์เพราะฉะนั้น ทิศที่จะให้ภัยหรือให้โทษเราคือทิศเหนือ
ทิศเหนือ
ทิศเหนือก็คือเลขหกนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเลขหกจะเห็นว่าดวงของเมืองเราตอนนี้ดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวใหญ่โคจรอยู่ที่ราศีเมษ มันโคจรธรรมดาไม่เท่าไหร่แต่ตอนนี้ดาวพฤหัสมันพักองศา
เป็นยังไงครับอาจารย์
นะครับ พักองศาหมายถึงดาวพฤหัสเนี่ยโคจรใกล้โลกเรานะครับแล้วมันจะพักถอยไปเรื่อยๆจนถึงปีใหม่ เพราะฉะนั้นไอ้ตำแหน่งของดาวพฤหัสถ้ามันพักองศานะครับมีมฤตยูอีกหนึ่งตัวมฤตยูอยู่ราศีมีนนะครับแล้วก็มีราหูอยู่ราศีพิจิกมีดาวเสา อยู่ราศีกันย์ที่เราเอ่ยตัวนี้หมายถึงว่าดาวสามดวงสี่ดวงที่เอ่ยมาทั้งหมดเนี่ยเป็นตัวทำให้เกิดวาตภัยอุทกภัย เพราะนั้นตำแหน่งของดาวพฤหัสเขาบอกว่าถ้าดาวพฤหัส หรือดาวเสาร์หรือราหูสามดวงนี้ท่านเล็งกัน นะครับท่านเล็งกันจะเกิดฝนตกในจักรวาลสี่ร้อยหา นะครับสี่ร้อยหา
โอ้อาจารย์แล้วมันจะเป็นยังไงอ่ะ
สี่ร้อยหานี่มันมันแค่ธรรมดาแต่ถ้ามีดาวมฤตยูร่วมคือเล็งด้วยหรือร่วมกันด้วยฝนจะตกแปดร้อยถึงเก้าร้อยหาตอนนี้ดาวมฤตยู
สองเท่าเลย
ครับตอนนี้ดาวมฤตยูเล็งดาวเสาร์อยู่จึงเกิดน้ำมากในช่วงของปีนี้ ปีนี้ยังไม่เท่าไหร่ครับเดี๋ยวปีหน้าจะมีให้เห็นอีกนะครับเพราะนั้นจะเห็นว่าอิทธิพลของดวงดาวที่มันโคจรเข้ามามันจะทำมุมซึ่งเกิดแรงดึงดูดในจักรวาลเพราะนั้นการที่เราพูดกันว่าเกิด อะไรนะเขาเรียกอะไร
อุทกภัย
ภาวะโลกร้อน
ภาวะโลกร้อนครับผม
นะครับเขาจะพูดกันแต่จริงๆมันเป็นอิทธิพลของดาวมฤตยูซึ่งโคจรเข้าสู่ราศีมีนแล้วมันก็อยู่ราศีมีนเนี่ยพักองศา มันจะพักเมื่อดาวดาวถ้าเดินพักองศาเมื่อไหร่ถ้าเป็นดวงบุคคล หมายถึงว่าชีวิตของท่านหรือว่าสิ่งที่ท่านคิดอยู่เนี่ยมันจะติดขัด
ครับผม
ครับจะติดขัดเช่นคนราศีมีนเนี่ยช่วงนี้จะไม่ค่อยดี
ครับผม
คนราศีกันช่วงนี้ก็ไม่ค่อยดี
ครับผม
คนราศีพิจิกจะมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องการงานเรื่องที่อยู่อาศัย นะครับนี่คือดาวใหญ่ที่มันจะทำงาน
ครับ
นะครับ
ครับผม
แต่ตอนที่จะเกิดเหตุการณ์หลังจากนี้ไป ดาวอังคารจะโคจรเข้าสู่ราศีสิงห์ในวันที่วันนี้นะครับประมาณสามสิบพรุ่งนี้
พรุ่งนี้วันที่สามสิบจะเกิดอะไรขึ้นครับอาจารย์
ครับผม ดาวอังคารเข้าสู่ราศีสิงห์เกาะโจโรแห่งฤกษ์คำว่าโจโรแห่งฤกษ์นั้นเราก็รู้อยู่แล้วคำว่าโจรเพราะฉะนั้นท่านใดที่ทิ้งบ้านไปเดี๋ยวก็จะจะได้ข่าวมีโจรงัดบ้านเยอะนะครับขโมยก็โจรจะเยอะแล้วทีนี้ตำแหน่งว่าดาวอังคารเข้าราศีสิงห์เนี่ยมันไม่ได้เข้าแค่ธรรมดา
เข้ายังไงอาจารย์
มันจะพักอยู่ที่นี่ถึงแปดเดือน เมื่อพักที่นี่แปดเดือนระวังเถอะเขาเรียกว่าถ้าดาวอังคารพักที่ราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนูสามราศีนี้
ครับ ครับ
เลือดจะนองแผ่นดิน จะเกิดการขูดหรือการนองเลือดเกิดขึ้นเพราะนั้นช่วงที่ต้องระวังก็คือกลางเดือนพฤศจิกายน กลางเดือนธันวาคมกลางเดือนมีนาคมและเมษายนเนื่องจากดาวอังคารจะพักอยู่ที่นี่จนถึงเดือนมิถุนายนปีหน้าเพราะฉะนั้นท่านใดที่เกิดราศีสิงห์ ราศีพิจิกราศีเมษต้องระวังตัวเป็นพิเศษหน่อยแต่ทีนี้ใครจะรู้ว่า เราเป็นคนราศีอะไรที่จะรู้ได้ก็ต้องผูกดวงชะตา
ครับผม
จะผูกดวงชะ ตาได้ก็ต้องไปหาหมอดูที่นั่งอยู่ข้างล่าง
ครับผม
เพราะฉะนั้นคนอื่นก็ไม่สามารถที่จะบอกท่านได้ว่าท่านเป็นคนราศีอะไรนะครับ
ครับผมซึ่งนักพยากรณ์ของเราเนี่ยกว่า ยี่สิบ ท่านนะครับก็จะบอกได้ใช่ไหมครับว่าแต่ละท่านเนี่ย ดวงเกิดในราศีใดใช่ไหมครับอาจารย์ครับอาจารย์ฟังดูที่อาจารย์พูดเนี่ย เหมือนมันรุนแรงแล้วก็โหดร้ายมากสำหรับบ้านเราเมืองเราที่ไม่เคยรับกับภาวะเช่นนี้มาก่อนเลย อาจารย์อยากจะให้อาจารย์บอกโดยชี้ไปเลยครับผมว่าความหมายจริงๆแล้วเนี่ยมันคืออะไรเดือนไหนที่เราควรระมัดระวังคือทั้งหมดเลยครับที่น้องชาวไทยของเราเนี่ยให้ระวังเดือนไหนและเดือนพฤศจิกาธันวาและมกราเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้างครับอาจารย์
ครับโอเคครับขั้นแรกเราต้องดูก่อนนะครับว่าดวงเมืองของเราเนี่ย เขาวางลัคนาไว้ราศีเมษเป็นธาตุไฟ
ครับผม
เพราะฉะนั้นธาตุไฟสัญลักษณ์คือสีแดง สีที่มันหมายถึงความลุกขึ้นหรือเพลิงนั่นเองแต่ทีนี้เราจะเห็นว่าดวงเมืองเราเนี่ยเกิดในวันอาทิตย์แล้วลัคอยู่ราศีเมษ เมื่อเกิดวันอาทิตย์ วันศุกร์จะเป็นกาลีของคนเกิดวันอาทิตย์
ครับผม
สีประจำที่ให้โทษของคนเกิดวันอาทิตย์คือสีน้ำเงิน ทีนี้เราก็มาดูดิธงชาติไทยเรามีสีอะไรครับที่ใหญ่ที่สุดเลย
สีน้ำเงินครับ
ครับแล้วเราจะเห็นว่าสีน้ำเงินอยู่ตรงกลางของธงแห่งชาติไทยเราเรามาดูที่ว่าตั้งแต่กรุงศรีอยุธยาต้นรัตนโกสินทร์ขึ้นมาธงชาติไทยเราเป็นสีแดงที่มีช้างศึกอยู่ตรงกลาง
ครับผม
ถามว่าประเทศไทยน้อยหน้าประเทศใดในอนาคตนี้ เราแผ่อำนาจไปพูดง่ายว่าแหลมอินโดจีนเนี่ยเป็นของพี่ไทยทั้งหมดไม่ว่าเขมรไม่ว่าลาวเวียดนามเป็นของเมืองไทยหมดแต่หลังเปลี่ยนสีธงชาติในสมัยรัชกาลที่หก
ครับผม
รัชกาลที่เจ็ดท่านเสียราชบัลลังก์ท่านต้องไปตอมตายตาย ตอมใจสวรรคตดังยิ่งแดง
ครับผม
รัชกาลที่แปดอายุท่านสั้น
ครับผม
รัชกาลที่เก้าปัจจุบันมีแต่ปัญหาเข้ามาตลอด
ครับผม
นี่คืออิทธิพลของสีที่ใช้ เพราะนั้นการที่เราจะแก้ดวงเมืองจะมีอยู่สองอย่างคือเปลี่ยนสีธงชาติจากสีน้ำเงินเนี่ยให้เป็นสีที่เป็นมงคลกับสีของประเทศไทยเราก็คือ
คือสีอะไรครับอาจารย์
สีเขียว
ครับผม
สีเขียวนี้จะเป็นสีก็เรียกว่าสีของสีของคนเกิดวันอาทิตย์
ครับผม
เพราะนี้เราจะถามว่าการเปลี่ยนธงชาติเนี่ยมันเปลี่ยนยากไหม
ยากครับ
ไม่ยากครับเพราะว่าเราเปลี่ยนมาตลอดตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งรัชกาลที่เท่าไหร่อะที่สี่ที่หกที่ห้าไล่มาเราเปลี่ยนมาตลอด
ยังไงครับ อ๋อตั้งแต่สมัยสมัยที่เป็นธงช้างเผือก
นะครับ กับอีกอย่างหนึ่งการเปลี่ยนย้ายเมืองหลวง ทีนี้การจะย้ายเมืองหลวงได้เนี่ยเราก็ต้องดูว่า จังหวัดอะไรควรจะเหมาะที่จะตั้งเมืองหลวงเรามาดูประเทศพม่าสิตอนนี้ประเทศพม่าเขาย้ายจากเมืองย่างเป็ดไปอยู่ที่อื่นแล้ว
ยางกุ้งไหมอาจารย์
อ๋อย่างกุ้งเหรอผมนึกว่าย่างเป็ดเขาย้ายไปแล้วนะครับเขาย้ายเมืองหลวงให้ใหญ่แล้วก็มั่นคงขึ้นนี่คือการตั้งชัยภูมิของเขา
แม่ ครับ
ทีนี้เขาก็มีคนปรึกษากันว่า ประเทศไทยควรจะย้ายไปอยู่ทางทิศไหนดีมีบางคนเสนอเช่นดรอาจองค์บอกว่าควรจะย้ายไปอยู่ที่โคราชหรือขอนแก่น
โคราช ครับผม
พอพูดตั้งแต่ปีห้าหนึ่ง เมื่อสองปีนี้โคราช
ไปแล้วครับ
จมหายไปในบาดาลเลยเพราะนั้นจะเห็นว่าที่ผมมองดูนะที่เป็นเมืองหลวงของเราได้นะควรจะเป็นจังหวัดปราจีนบุรี
ไปแล้วครับ
ถามว่าทำไมถึงเป็นปราจีนบุรีเพราะว่าหนึ่งมีแม่น้ำสมกงไหลผ่านขึ้นไปสามารถสร้างเป็นเมืองท่าส่งสินค้าได้สองไม่ไกลจากพัทยาและอ่าวไทยทางทะเลด้านนี้สามมันมีภูเขาอยู่ด้านหลังยังมีป่าไม้ที่สมบูรณ์มันจะเป็นชั้นดินแดนที่สามารถต่อระหว่างจังหวัดแปดริ้วกับปราจีนบุรีให้ปรับแผนที่จังหวัดใหม่
ครับผม
เมืองไทยก็จะเข้มแข็งตรงนี้ได้ แต่ทีนี้ผมก็ไม่ทราบว่าเขาจะทำไหมเพราะว่ามันต้องมีการเปลี่ยนเพราะอนาคต ประเทศไทยกรุงเทพจมน้ำแน่นอนเพราะแผ่นดินตอนนี้มันยุบลงไปปีละประมาณศูนย์จุดประมาณห้าเซนติเมตร
อาจารย์กำลังจะบอกว่ากรุงเทพจมน้ำแน่นอนเหรอครับ
จมครับแต่ว่าผมตายจากโลกนี้ไปแล้วล่ะ
โอ้ยอย่าพึ่งครับอย่าพึ่ง
มันไม่ใช่ไม่ใช่จมตอนนี้มันจมในอนาคตเพราะว่าทุกอย่างจะมีการเปลี่ยนแปลงของมัน นะครับเพราะว่าตอนนี้เราดูสิน้ำมันขึ้นลงมาเรื่อยมาเรื่อยขึ้นมาทีนี้เราก็สร้างตึกใหญ่ขึ้นไปเรื่อยดินก็ทรุดลงไปทรุดลงไป
ก็กดทับลงอีก
ถูกต้องนะทีนี้การที่เราจะแก้ไขเนี่ยตอนนี้ไปดูตามชายฝั่งชายทะเลเนี่ยเป็นยังไงครับ เราไม่ได้ดูแลป่าชายเลนเกิดน้ำที่มีการป่าขึ้นไปเพราะนั้นประเทศไทยเราอ่ะมันชอบขัดชอบเถียงกัน
ครับผมขัดแย้งกันเอง
ผู้นักวิชาการเยอะ
ครับผม
การที่เราเสีย เขาเรียกอะไรเมืองหลวงนะครับเสียเขาเรียกว่าเสียกรุงอ่ะ
ครับผม เสียกรุงครับ
ไม่ใช่ว่าพม่าเก่งแต่เราเสียเพราะเราทำตัวเราเอง
ตีกันเองใช่ไหมครับอาจารย์
คนไทยเนี่ยทำกันเองครับเพราะนั้น
ตีกันเอง
การแก้เนี่ยจากตอนเนี้ย คนนู้นก็ว่าน้ำเป็นอย่างนี้อย่างนั้นนักวิชาเกินเนี่ยเยอะแต่ถามว่าทำหรือยังไม่ทำ เรามาดูที่ว่าตอนเนี้ย เราสร้างน้ำมันไหลขึ้นมา
ครับผม
น้ำเราต้องดูก่อนแผนที่ประเทศไทยเราเนี่ยมันจะเป็นลูกแอ่งกระทะ
ใช่ครับ
เนื่องจากว่ามันมีภูเขาล้อมรอบขึ้นมาจากทางเหนือและทางตะวันออกเฉียงเหนือ
ครับผม
เมื่อน้ำมันไหลบ่ากลงมากรุงเทพซึ่งเป็นแอ่งน้ำ และกรุงศรีอยุธยาจะเป็นทางราบขึ้นมาซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่า แถวนนทบุรีปทุมธานี
ครับผม
อ่างทองอยุธยาจะเป็นแหล่งเพาะปลูกที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยคือแหล่งปลูกข้าว
ครับผม ครับ
แต่ทีนี้เรากลับเอาอะไรครับนิคมอุตสาหกรรมไปสร้าง
ไปกดทับอีก
แล้วคุณเคยดูไหมว่าพื้นที่ประเทศไทยเราอะตรงนี้เป็นอย่างไรแม้แต่พม่ายังไม่กล้ามาปลูกตอนเจอน้ำหลากเลยบอกให้ มาล้อมกรุงศรีอยุธยาน้ำหลากมาพม่ายังต้องหนีอะ แล้วทีนี้เราไปสร้างอยู่ตรงเนี้ยแล้วคิดดูเนี่ยมันจะไม่จมหายไปได้ยังไง เพราะนั้นเราต้องดูภูมิประเทศก่อนว่าประเทศไทยเราเนี่ยพื้นพื้นแผ่นดินเนี่ยมันเป็นอย่างไร เพราะนั้นการที่จะสร้างอุตสาหกรรมได้อย่างหนึ่ง เมืองไทยเป็นเมืองเกษตรกรรม
ครับผม
ไม่ใช่เมืองอุตสาหกรรม
เมืองเกษตรกรรม
เพราะนั้นเมื่อเราไปทำเป็นอุตสาหกรรมดินแดนประเทศไทยจึงไปด้วยมลภาวะที่ให้ความรักเพราะนั้นผมบอกแล้วว่าเมืองไทยเราเนี่ยถ้าทำเรื่องเกษตรกรรมเราจะเป็นคลังอาหารที่ใหญ่ที่สุดในโลก แม้แต่ประเทศอื่นยังไม่กล้าที่จะต่อกรได้
ครับผม
แต่ทีนี้เรากลับเอาประเทศของเราเนี่ยไปสร้างเป็นอุตสาหกรรมสร้างเป็นอะไรไปหมดจนให้ดินแดนเพาะปลูกเนี่ยมันหายลงไปหายลงไป อันนี้ก็คือเกิดจากที่เราเนี่ยไปตามอารยธรรมของตะวันตก
ครับผม
นะครับเราไม่เป็นตัวของตัวเราเองเพราะฉะนั้นการแก้ไขอย่างที่ในหลวงของเราท่านดำริขึ้นมาเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงก็คือเรื่องเกี่ยวกับอาหารการกินนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรายังไม่ปรับยังไม่แก้ไข
ครับผม
ประเทศไทยไปไม่รอดแน่นอนเพราะว่าทุกวันนี้เกิดการขัดแย้งกันอย่างรุนแรงถามว่ามันเกิดรุนแรงอันนี้ที่บอกแล้วว่าขัดยังไม่เท่าไหร่เดี๋ยวดูตอนดาวอังคาร พักองศาในราศีสิงห์เนี่ย ปีหน้าประเทศไทยจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวให้ดูมีอะไรเล่นเยอะโดยเฉพาะหนึ่งอัคคีภัยจะมากขึ้น นะครับฟืนไฟจะมากขึ้นการระเบิดตามจุดต่างๆจะมีมากขึ้น แล้วก็การเรียกว่า เกี่ยวกับจริงๆแล้วพอถึงเมษาปีหน้า ประเทศไทยจะอายุ สองร้อยยี่สิบเก้า ปี
ครับผมสองสองเก้าครับผม
ดวงทักษาของเมืองไทยจะตกที่ดาวอังคาร ดาวจันทร์จะเป็นกาลี ก็หมายถึงว่าเมืองไทยถ้าเป็นดวงคน เขาจะทายว่าจะมีการต่อเติมปรับปรุงบ้านที่อยู่อาศัยใหม่ ถ้าเป็นดวงประเทศหมายถึงต้องปรับปรุงเกี่ยวกับระบบสาธารณูปโภคภายในประเทศใหม่ ก็หมายถึงไอ้ทางน้ำที่มันท่วมอ่ะมันเกิดจากสร้างถนนไปตัดทางไหลมัน ทีนี้พอน้ำไหลขึ้นมาปุ๊บเราไปเอา อะไรครับกระสอบทรายไปกั้น
เออ
เพื่อไม่ให้น้ำมันไหลลงทีนี้น้ำมันไหลมาจำนวนมหาศาล
แก้ได้ไหมครับอาจารย์แก้ได้ไหมครับกระสอบทรายเนี่ย
มันแก้ไม่ได้ครับเพราะว่ากระสอบทรายไม่ใช่เขื่อน มันเป็นทรายขึ้นมาน้ำมันมีหน้าที่เจาะทะลุทะลวง
ครับผม
เมื่อมันซึมเข้าไปมันอิ่มตัวปุ๊บมันก็พังออก
อ๋อ
น้ำต้องปล่อยมันไหลลงมาตามธรรมชาติของมันนะครับแต่ตอนนี้เราไปกักไปขังมันหมดเลยและอย่างหนึ่ง เขา อะไรนะเขาใช้ทหารใช่ไหม
ครับผม
ใช้ทหารเนี่ยไปทำคันกั้นน้ำ
ครับผม
มันก็ไม่ถูกเลยมันต้องให้ผู้หญิงไปทำ
ทำไมอาจารย์
เพราะผู้หญิงมีประสบการณ์ในการตั้งครรภ์มาก่อน เอ
<laughs> อาจารย์คันท้องไม่ได้คันกั้นน้ำ
อ จริงป่ะ เออ
แม่
โอ้ นึกว่าต้องให้ผู้หญิงเพราะผู้หญิงก็ตั้งครรภ์เก่ง
กำลังอินเลยนะเนี่ยกำลังอินเลยเนี่ย
เรื่องจริงเลย
โอ้กำลังอินเนี่ยกำลังกลัวเลยเนี่ย
เพราะเห็นกำลังเครียดกันต้องเออ
อ๋อโอเค
นะเพราะฉะนั้นต้องต้องเกณฑ์ผู้หญิงตั้งท้องเนี่ยไปทำครรภ์
ครับผม ทำคันซะ
เออจะอยู่
จะได้กั้นน้ำได้
ใช่ประสบการณ์เยอะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะเห็นว่าทางทิศตะวันออกน้ำไม่ไหลไปแล้ว เพราะว่าตอนนี้มันไหลเองเข้ามาเพราะฉะนั้น
ครับผม
การแก้ตอนนี้ผมทำนายไว้ตั้งแต่เมื่อก่อนเดือนที่แล้วว่า แถวนนทบุรีตอนนี้ผมทำรายการ
ครับผม
มีคนทางบ้านถามว่าอาจารย์บ้านเขาเนี่ยจังหวัดปทุมธานีน้ำจะท่วมไหมผมบอกจะเหลือแล้วแถบนู้นโดนหมดปทุมนนทบุรีนครปฐมบางเลนแถวนี้โดนแน่รอเตรียมรับได้เลยแล้วทางทิศตะวันออกนะครับตอนนี้เนื่องจากว่าทางตะวันออกมันจะสูงกว่า
ครับผม
สูงกว่าเพราะนั้นน้ำที่มันเอ่อเข้ามาตอนนี้ มันไม่สามารถที่จะออกด้านข้างได้ มันเข้ากรุงเทพขึ้นมาโดยที่กรุงเทพเราตอนนี้บ้านใครบ้านมันเอากระสอบทรายไปขวางไว้น้ำมันก็บอกว่าแล้วคุณจะไปทางไหนแล้วเนี่ย
ก็ขังอยู่อย่างนั้น
มันก็ขังเน่าอยู่อย่างนั้นพอเน่าปุ๊บดาวพฤหัสพักองศาโรคราคาถูกจะมา
โรคอะไรครับอาจารย์
โรคระบาดไง
อ๋อ
เออโรคระบาด
อยากเป็นไหมครับอาจารย์
โอ้โหไม่ได้โรคราคาถูกมาเพราะฉะนั้นเดี๋ยวว่าตอนดาวอังคารพักก็ระวังโรคเกี่ยวกับไข้หวัดนกด้วยนะครับและมันจะมีหลายๆโรคเข้ามาเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าการดูดวงชะตาเกี่ยวกับดวงว่าทีนี้ว่าถามว่ามันจะเป็นเฉพาะประเทศไทยหรือเปล่าไม่ใช่นะครับเป็นทั่วโลก
อ๋อ เป็นทั่วโลกเลยอาจารย์
เป็นทั่วโลกเพราะอิทธิพลของดาวกลุ่มนี้แหละมันอยู่ที่ว่าประเทศอะไรที่อยู่ราศีดังกล่าวเพราะฉะนั้นประเทศใดที่อยู่ราศีสิงห์
ครับผม
ราศีธนู
ครับผม
ก็คือสหรัฐอเมริกาหนึ่งแล้ว
ครับผม
ประเทศทางตะวันออกกลางอีกหนึ่งแล้วที่จะโดนเพราะนั้นเมื่อดาวพฤหัสยกปีหน้าประมาณเดือนพฤษภาคม ดาวพฤหัสเข้าราศีพฤษภจะเล็งราหูซึ่งรออยู่ที่ราศีพิจิก
ครับผม
อันนี้แหละครับจะเกิดแผ่นดินไหวขึ้นในโลก
แผ่นดินไหวขึ้นในโลกที่ไหนครับอาจารย์ระบุได้ไหมครับ
แผ่นดินไหวขึ้น ทีนี้ก็ต้องดูที่ว่าราศีนั้นใครราศีพิจิกคือทิศตะวันไอ้ราศีเมษคือทิศตะวันออก ราศีตุลเป็นทิศตะวันตกราศีกรกฎเป็นทิศเหนือเพราะฉะนั้นเมื่อพฤหัสเข้าราศีพฤษภก็คือประเทศที่อยู่ทางตะวัน ออกกลางเฉียงไปทางเหนือจะโดนนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งมาทางใต้ทางใต้ของทวีป ทวีปก็คือเราดูตำแหน่งของแกนโลกถ้าถามว่าประเทศไทยโดนตรงไหนหลังวันที่สิบหกพฤศจิกายนเป็นต้นไปพี่น้องภาคใต้เตรียมตัวรับมรสุมไม่ได้เลย
อาจารย์มันจะบอกว่า สิบหกพฤศจิกามาแล้ว
กำลังจะ ครับหลังพฤศจิกา
ภาคใต้ก็จะเกิด
ภาคใต้ทีนี้แหละจะโดนน้ำท่วมบ้างแล้วถามว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเพราะดาวอังคารยกเข้าสู่ราศีสิงห์ส่งกระแสเป็นสี่ไปที่ราศีพิจิก
ครับผม
เพราะดาวอังคารเนี่ยเขาจะมีกำลังใครที่อยู่หน้าเขาสี่ราศีอยู่หน้าเขาแปดราศีเขาจะส่งกระแสไปร้อยเปอร์เซ็นต์ดาวอังคารคือธาตุลมราหูก็คือธาตุลม
ครับผม
เมื่อลมกับลมเจอกันราหูซึ่งเป็นลมพายุอยู่ในราศีพิจิกซึ่งเป็นธาตุน้ำโดยมีดาวมฤตยูทำมุมตรีโกณรับกระแสอยู่ที่ราศีมีนเมื่อดาวอังคารเข้าไปปุ๊บจะเห็นว่าดาวอังคารเนี่ยส่งกระแสที่ราศีพิจิกแล้วก็ไปที่ราศีมีนด้วยเพราะฉะนั้นจะเกิด
ครับ ครับผม
depression หรือเกิดลมพายุหรือเกิดลมอะไรขึ้นทางใต้ของประเทศเพราะฉะนั้นประเทศมาเลเซีย อินโดนีเซียฟิลิปปินส์แถบนี้จะโดน นะครับเพราะฉะนั้น หลังจากนี้ไปดาวอาทิตย์จะเริ่มโคจรปัดลงใต้ดาวอังคารพอเข้ายกสู่ราศี สิงห์ในวันพรุ่งนี้ต้นไปอากาศทางภาคเหนือจะเริ่มหนาวลงลมจะเริ่มแรงอากาศจะเริ่มเย็นจัดนะทีนี้ก็จะมีการแจกผ้าห่ม
ครับผม
แต่ทีผ้าห่มไม่มีแล้วไปกันน้ำหมดแล้ว เออก็เลยไม่ได้เลยแจกถุงพลาสติกแทนก็อุ่นได้อยู่
อาจารย์เราจะบอกว่า สิบหก พฤศจิกายน
หลังสิบหกพฤศจิกาไปดาวอาทิตย์
ภาคใต้
ภาคใต้จะเริ่มเข้าสู่มรสุมแล้ว
มรสุมเกี่ยวกับน้ำน้ำเนี่ยมันคือสึนามิหรือว่าฝนครับ
ถูกต้อง อันนี้แหละต้องให้ระวังแล้วทีนี้มันจะเกิดขึ้นสึนามิไม่ได้เมื่อดาวพฤหัสยังไม่ไปเล็งราหู
ครับผม
เพราะฉะนั้นตอนนี้ยังไม่เป็นไอ้พายุอ่ะโดนแน่แต่ที่ว่าไอ้แผ่นดินไหวเกิดขึ้นนี้ต้องปีหน้า หลังประมาณ เดือนกรกฎาคมสิงหาคมไปแล้ว
อาจารย์ผมถามหน่อย ทำไม พิบัติต่างๆภัยพิบัติต่างๆเนี่ยทำไมไม่ไปโดนประเทศอื่นทำไมถึงต้องโดนประเทศเราเนี่ยครับ
อ๋อทำไมถึงโดนประเทศเราไม่ใช่ประเทศเราประเทศเดียวครับเวียดนามก็โดนครับ
ครับผม ครับผม
ฟิลิปปินส์ก็โดนครับอินโดนีเซียก็โดนสหรัฐอเมริกาก็โดนครับ
ครับผม ครับผม
เพราะนั้นจะโดนเมื่อแนวของดวงดาวที่มันโคจรเส้นรุ้งเส้นแวงกับดวงโลกที่ดาวมันโคจรไปเนี่ยมันก็จะเล่นตามประเทศนั้น
ครับผม ครับผม
แต่หลังวันลอยกระทงขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง
ครับผมน้องเต็มเลย
น้ำนองเต็มตลิ่งเราก็จะลอยกระทงกันที่หน้าบ้านใครหน้าบ้านมัน เออเพราะว่าเออนะเพราะเราไม่ต้องไปหาไกลแล้วน้ำเต็มไปหมด
คลองก็ อยู่หน้าบ้านเราแล้ว
ครับตอนนี้ที่น้ำมันยังไม่ขึ้นมามากเพราะอะไรครับเพราะวันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบที่ทุกคนรู้ว่าน้ำจะท่วมเทพยังไม่ท่วมครับเพราะว่ามันเป็นแรมสิบห้าค่ำ สิบห้าค่ำน้ำจะไม่ขึ้นสูงเท่ากับขึ้นสิบห้าค่ำนั่นแหละตอนลอยกระทงนั่นแหละจะเกิดจันทรุปราคาเกิดขึ้นด้วย เมื่อเกิดจันทรุปราคาเกิดขึ้นน้ำดวงจันทร์จะดูดน้ำจำนวนมหาศาลขึ้น แล้วก็จะเกิดคาดเมื่อเกิดคาดต้องดูว่าประเทศอะไร ที่อยู่ในแนวมองเห็นจันทรุปราคาประเทศนั้นจะเกิดอุทกภัย ถ้าประเทศไทยเราไม่เห็นไม่ต้องกลัวโดน แต่ถ้าประเทศไทยเราเห็นจังหวัดอะไรที่เห็นจังหวัดนั้นโดน ถามว่าทำไมเป็นอย่างนั้นเพราะว่าจันทรุปราคาจันทร์มันจะเรียกว่าจริงๆก็เรียกว่าจันทคาตครับนะครับจันทคาตก็คือกลางคืนเนี่ยเงาโลกจะไปบังดวงจันทร์ แต่ถ้าเกิดสุริยุปราคาเงาดวงจันทร์จะมาบังโลกกับดวงอาทิตย์
ครับผม
เพราะฉะนั้นอิทธิพลของดาวจันทร์ที่มาบังเนี่ยมันจะทำให้โลกได้เกิดมืดเป็นเงาคาดเพราะฉะนั้นใครที่อยู่ราศีพิจิก นะครับแล้วองศาท่านตรงกับคาดพอดีบอกไว้เลยว่าอย่าออกมารับแสงจันทร์เป็นอันขาด
ทำไมครับอาจารย์
เสียชีวิตเอาได้ง่ายๆนะครับบอกก่อนนะ
ฟ้าผ่าเหรอครับ
ไม่ได้ฟ้าผ่าจะตายด้วยที่ว่า พูดง่ายว่าตายด้วยทางน้ำก็ได้จะตายด้วยเกี่ยวกับอุบัติเหตุเพศภัยก็ได้เพราะงั้นคนราศีพิจิกต้องดูดวงตัวเองว่า ลัคนาท่านเนี่ยกี่องศา นะครับแล้วตอนนั้นเนี่ยดาวบาปเคราะห์เนี่ยมันเวียนอยู่นะครับเพราะฉะนั้นมันก็มีโอกาสที่จะเกิดเหตุเวทภัยกับท่านได้ รัชกาลที่สี่ท่านเป็นผู้ที่เก่งเรื่องโหราศาสตร์
ครับผม
นะครับ ท่านทำนายว่าจะเกิดสุริยุปราคาเต็มดวงที่ตำบลว่าก่อน รัชกาลที่สี่ท่านเสด็จไป พอพระจันทร์เริ่มเกาะเวลาช่วงกลางวันประมาณเก้าโมงเช้าบ่ายสิบโมง พอพระจันทร์มืดสนิทรัชกาลที่สี่ท่านทำพิธีสงน้ำ สงน้ำทำพิธีว่าเป็นมงคลแต่หลังจากท่านทำเสร็จเสด็จกลับนิวัตหนึ่งเดือนท่านสวรรคตเลย เห็นไหมว่าอิทธิพลของคาธนี่ไม่ธรรมดา ถ้าเป็นจันทคราสหรือจันทร์เพ็ญโอเค
ครับผม
แต่ถ้าเป็นจันทร์ดับอย่าไปล้อเล่นกับมันเป็นขาดมันเหมาะแก่ทำพิธีทางด้านไสยศาสตร์
ครับผม
ปลุกเครื่องรางของขลังปลุกจอมขมังเวทปล่อยผีเล่นคงกระพันอันนี้โอเค
ครับผม ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นมันต้องแล้วแต่ว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจัดดวงพยากรณ์วันนี้
ครับ
จะเห็นว่านักพยากรณ์มีหลากหลาย
ครับผมมากมายเลยหลายศาสตร์
นะครับ ใช้ทั้งพลังจิต
ครับผม
ใช้ทั้งเรื่องของเลขแล้วก็ใช้หลักโหราศาสตร์หลากหลายเลย
ครับผม
เพราะฉะนั้นถ้าท่านใดมีจิตศรัทธาจะ ร่วมช่วยกัน
ครับผม
มันก็ดีเพราะคนที่ถูกน้ำท่วมในบ้านนี้กรรมเก่าบอกไว้ว่าคือหนึ่งชาติที่แล้วได้เอาน้ำราดไปที่รังมดน่ะ
ครับผม ครับ
เออรังมดน่ะใครที่ทำไว้เตรียมไว้เถอะเนี่ยราดเอาไว้ราดเอาไว้บ่อยๆอ่ะล้างจานล้างอะไรก็เอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
อาจารย์โหราศาสตร์กับการ